สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่ซีม่อน ว่างคักว่างแน่ ปันได้เกิดใหม่พี่น้องจ๋า เด็กน้อยไปโรงเรียนหมดแล้ว สิมากินบักส้มโอโชว์พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ บักส้มโอ บักส้มโอร้านลีโด โฆษณากับเจ้าพร้อม บักส้มโอยั่วๆ จ้า เด็กน้อยไปโรงเรียนแล้ว ก็มีแต่แม่ซีม่อน อยู่บ้านผู้เดียว ส่วงคักส่วงแน่พี่น้องเอ้ย เด็กน้อยไปโรงเรียน <laughs> ส้มโอพี่น้อง รสชาติส้มๆ หวานๆ อาหารเช้า แซ่บคักแซ่บแน่ คลิปบ้านๆ คือเก่าพี่น้องจ้า คลิปกินโชว์ <laughs> แต่ก็ยังบ้านก็ยังเมืองเขาอะ หยุดบ่ได้พี่น้อง หยุดแล้วมือสั่น ว่ามันแซ่บคักแซ่บแน่ คนใดที่มักส้มโอ จะเข้าใจหมดแล้ว <laughs> ส้มโอมีประโยชน์พี่น้องเอ้ย วิตามินซีล้วนๆ แซ่บคัก ไม่ยังอยู่นะ แซ่บร้อยจ้ะวะ ไปส่งลูกเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย หิมะตก ตากหิมะไปส่งลูก ส้มๆหวานๆแซ่บคัก ส้มรัดปลาขังเดียว กินบ่ปากว่าหรอกพี่น้องแซ่บคัก สินยังไง ส้ม ส้มคัก ส้มโอยั่วๆจ้า <laughs> ขำขันคลายเครียดพี่น้อง ชิ้นสุดท้ายพี่น้อง ชิ้นสุดท้ายแล้วอะ มึงเด้อพี่น้อง พูดอ่ะ กินคำใหญ่หลายๆกับสมพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บ ว่าพี่น้อง คลิปวิดีโอกินส้มโอบ้านๆ <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจแม่ซีม่อนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้า ว่าแม่ซีม่อนจะเฮ็ดคลิปสไตล์แนวใดมาให้พี่น้องได้รับชม มักก็กดไลค์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเนาะจ้ะ ฝากคลิปต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย